เด็กดี เมื่อครูกิตติเดินเข้าห้องเรียน เห็นนักเรียนนั่งรออย่างสงบ เตรียมสมุดหนังสือเครื่องเขียน พร้อมที่จะเรียน เวลาเรียนนักเรียนตั้งใจเรียน ยกมือถามเมื่อไม่เข้าใจ ไม่พูดไม่คุยกันหรือแอบกินขนมทำแบบฝึกหัดและทำการบ้านส่ง ครบโดยไม่ต้องเตือน เด็กดีต้องมีหน้าที่ที่ต่อตนเอง ตั้งใจเรียนหนังสือโตขึ้นจะได้มีอาชีพที่ดี มีเงินเลี้ยงพ่อแม่ และตนเองได้อย่างมีความสุข นอกห้องเรียนละเด็กๆทำอะไรกันบ้าง แม่ จ๋า น้ำใสขอออกไปบ้านพี่ส้มป่อยแป๊บเดียวนะแม่นะ เดี๋ยวกลับมา น้ำใสจะขออนุญาตแม่หรือพ่อทุกครั้งที่ออกนอกบ้านน้ำใสไม่อยาก
โลป้าแกะให้นะครับเอาไหม
ให้ผู้ใหญ่เป็นห่วงเพราะไม่รู้ว่า ลูกหายไปไหนน้ำใสช่วยทำงานบ้าน ด้วยความเต็มใจเช่นล้างจานพับผ้าถูบ้านรดน้ำต้นไม้พ่อแม่อยากให้ช่วยทำอะไรน้ำใส
โลโลนั่งไหนนั่งนี่
จะทำให้ทันทีเด็กดีต้องมีหน้าที่ ต่อครอบครัว กตัญญู ต่อผู้มีพระคุณไม่ทำให้คนในบ้านต้องเดือดร้อน เพราะตนเอง ภูผาและเพื่อนๆกำลังเดินไป ที่ริมตลิ่งเพื่อเล่นฟุตบอล เด็กๆเห็นต้นไม้ข้างทาง ที่เพิ่งปลูกเอนล้มคงเป็นเพราะ ถูกลมพัด แรงจึงช่วยกันหาไม้ค้ำ ต้นไม้ให้ตรง ต้นไม้จะได้มีชีวิต ให้ความร่มรื่น ลดภาวะโลกร้อน เด็กดีต้องมีหน้าที่ ต่อชุมชนช่วยกันบำรุงรักษา สมบัติของส่วนรวมเพื่อให้บ้านเมืองมีระเบียบและสวยงาม พี่ส้มป่อย หอโหม่งและน้องข้าวเม่ากำลังกลับบ้านพบกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งหล่นอยู่ พี่ส้มป่อย
ปล่อย
หยิบมาเปิดดู โอ้โห เงินตั้งพันแน่ ของใครนะ โหม่งพูดเสียงดัง นั่นน่ะสิ ของใครก็ไม่รู้ พี่ส้มป่อยพูด เอาไปให้ลุงกำนันหาเจ้าของเงินดีกว่า ดีค่ะ ดีค่ะ น้องข้าวเม่าเห็นด้วย เด็กดีต้องมีความ ซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริตไม่อยาก ได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ดูนั่น ดูนั่น กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น น้องผู้ชายป.2 กลุ่มหนึ่งกำลังเดินมาทาง ขวา ของตึกขณะที่พี่ป.3 กลุ่มหนึ่งกำลังเดินมา ทางซ้าย ทั้งสองกลุ่มเดินคุยกันเล่นกันหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พอเลี้ยวมุมตึก ทั้งกลุ่มพี่และกลุ่มน้องก็ชนกันเต็มแรงจนหกล้มแต่ไม่มีใครโกรธใครต่างฝ่ายต่างขอโทษและช่วยกันพยุงลุกขึ้น เด็กดีต้องมีเหตุผลรู้จักการ อภัยมี ให้อภัยมีความรัก ใคร่ สา มัค คีกัน ถ้า เป็นเด็กดี เมื่อเติบโตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและทำสิ่งดีที่ดี ดีให้แก่ประเทศชาติ